สุดยอดครับหล่อมากมายก่ายกองเลยหล่อโอ้โห หล่อจริงๆโอ้โห หล่อไม่มีใครเกินเลย พี่หมอกครับ เอามามาอีกตัวละมาอีกตัวละอ๋อพี่เมฆมาอีกแล้ว เหยียบพี่เขาทำไมล่ะลูก พี่หมอกครับ คู่นี้ก็สวีทอยู่ชั้นบนค่ะ โอ้โห คู่นี้สวีทกันอยู่ชั้นบน ไอ้ลุงอยู่กรงนู้นค่ะ <laughs> แม่เอาไปไว้ตั้งแต่เช้าแล้วแหละ พี่แม่ครับ พี่แม่ครับ ลูกแม่ทำไมหล่อขนาดนี้นะแม่ก็ไม่เข้าใจแล้วลูกทำไมถึงหล่อขนาดนี้เขี้ยวลูกลูกหล่อเหลือเกิน เขี้ยวลูกจริงๆ ลูกหล่อเกิน ให้กินอาหารดีๆไม่ค่อยกินกันนะคะเนี่ยก็กลุ้มใจเหมือนกันนะแม่เนี่ย ก็ยังกินเข้าไปบ้าง ชอบกันจ้างฟิลกี้เนี่ยเอาหยอกกันเอา หยอกกันนะ โอ้โห เมฆเริ่มใหญ่แล้วนะคะเมฆเนี่ยเริ่มใหญ่ละกินเก่งมาก <laughs> ฟาดมัดฟาดเหวี่ยงไปลูก เล่นกัน ดูหน้าดูหน้าหมอกดูหน้าหมอก เมฆจะหนี <laughs> ไม่เล่นแล้ว หนีดีกว่า หมอกครับ พี่หมอก แม่เรียกไม่หือไม่อือนะ ฮะ แม่เรียกไม่หือไม่อือล่ะลูก อยู่นู่นค่ะ <laughs> ขังเดียว <laughs> ขังเดียว หาน้อง ไอ้ที่ลับเล็บแบบนี้มันจะพังง่ายแป๊บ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 พังแล้วอ่ะพวกเขาเล่นกันแรง หมอครับ หมอก แม่เรียกกี่หมอกแล้วเนี่ย ไม่อ้อไม่แอะกับแม่เลยอะฮะ แม่เรียกกี่หมอกแล้วหมอกไม่อ้อไม่แอะกับแม่เลยอ้อแอะหน่อยสิลูก จริงๆใน ตัวจริงมันจะออกสีเทาๆ แต่พอในเนี้ยจะออกประมาณว่า จะออกประมาณเทาอมน้ำเงิน พอเปิด เนี่ยเปิดอยู่นี่เขาจะไม่ร้องงองแง เนี่ยบ้านก็บอกแม่อ้อมก็บอกแล้วมีตั้งชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนู้นเนี่ย มันไม่รู้จะกี่ชั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ก็ดีอยู่หรอก พี่หมอกนะ แล้วพี่หมอก พี่หมอกแม่ สุดหล่อของแม่เนี่ยหล่อจริงๆเลยนะหล่อไม่มีใครเกินเลยนะนะลูก หล่อจริงๆเลย ขนเขาเนี่ยนุ่มนะคะแล้วก็ เงา ลื่น ขนนุ่มเงาลื่น แล้วหน้าก็แบบสวยอะหน้าพี่หมอกอะพี่หมอกเป็นแมวที่สวยมากทรงเขาก็สวย สมส่วนอะ แล้วเป็นคนขี้เล่นด้วยนะเป็นแมวขี้เล่นจริงๆแล้วอะชอบเล่น อือหือ อือหือ เลียแม่เลียแม่ แม่ไปทำงานต่อแล้วงานแม่มีเยอะแยะ เจ้านี่ชอบตะปบหัวแม่ถ้าแม่ก้มไปนี่ตะปบหัวเลยมือเนี่ยคอยจะตะปบหัวแม่ปื๊ดก็ขนเงาลื่นมากลื่นมากค่ะ อยู่กรงนี้ไม่ร้องอ่ะอยู่ตรงนู้นน่ะร้อง พี่หมอกแม่หมันเขี้ยวพี่หมอกมากเลยล่ะลูก อือหืออือหือ แม่หมันเขี้ยวจริงๆเย้ย น่ายักษ์ที่ฉุดเย้ย เดินเล่นในบ้านซะงั้น แล้วไม่กลัวแม่อ้อมเลยนะ ไปกินน้ำในรูปะโท ไปกินน้ำในรูไอ้นี่ค่ะ ไม่กลัวเลยแม่อ้อมก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย เขาคู่รัก หาของกิน มีไหมของกินอ่ะมีไหม หืม มีอะไรกินล่ะ เดิน <laughs> เดินกันมัน ช่างไม่กลัวเลย อยู่ตรงรั้วแล้วแม่อ้อมก็ยืนพิงข้างฝาอยู่เนี่ยไปกินน้ำในหลุม ในหลุมมันมีน้ำเอาเข้าไป นู่นน่ะข้างนอกอ่ะ น้ำมีเป็นถ้วยอ่ะไม่กิน ไปละโอ้ไปละ แม่อ้อมให้พี่ฝนไปตัดขนนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าแผลมันเยอะเนี่ยเห็นไหมคะพอตัดแล้วถึงจะเห็นแผล แล้วทีเนี้ยก็คือเครียดกลับมาเครียดมากค่ะ ต้องปลอบใจด้วยกินโยเกิร์ต แล้วก็เขาตัดเล็บอะเลือดออกด้วยอะพี่ฝนไม่ยอมให้ตัด คือหมาที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ยเล็บมันยาวแล้วมันจะตัดยากไงคะ แล้วเนี่ยเขาตัดเข้าไปเนี่ยเลือดออกคราวที่แล้วก็เลือดออกทีนึงละ บอกเขาตัดไม่ได้ เครียดค่ะแม่อ้อมเลยต้องให้กินคลายเครียด เนี่ยเห็นไหมคะว่าแผลเยอะมากแล้วทีเนี้ยขนมันยาวแล้วมันก็ปิดไงคะพอปิดปุ๊บเราก็ทายาไม่ถูกแล้วว่าเราก็เห็นนะแบบบางทีเล็กๆๆๆอย่างเงี้ยแต่เราทาเข้าไปไม่ได้เพราะว่าขนมันไอ้นี่อยู่ เดี๋ยวแม่อ้อมทายาสักครั้งสองครั้งมันก็จะยุบแล้วล่ะค่ะ กินใหญ่เลยค่ะเครียดค่ะเครียดมาก คือเวลาไปตัดขนเนี่ยเขาจะเครียดว่าพาเขาไปไหนเอาไปปล่อยหรือเปล่าเอาไปทิ้งไหม อะไรอย่างเงี้ย ไม่ตัดก็ไม่ได้ น่าสงสารมากเลยนะเครียดเครียดกินไปลูกกินไปลูก แม่ทายาให้ฝนนะเมื่อกี้แม่ต้องปลอบใจลูบๆหัวหน่อยนึงอะ จะได้รู้ว่าไม่ได้เป็นไรลูกไม่เป็นไรกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว กินคลายเครียดไปลูกกินไปลูก เดี๋ยวแม่อ้อมเช็ดพื้นก่อนนะคะ ลูกไม่เครียดไม่เครียดเดี๋ยวแม่เปิดพัดลมให้ไม่เครียดไม่เครียด เปิดพัดลมแอร์เย็นหน่อย เสียงมันจะดังหน่อยนึง ไม่เครียดลูกไม่เครียดนะไม่เครียดนะไม่เครียดนะลูกนะ ไม่เครียดลูกไม่เครียดลูกไม่เครียดลูกไม่เครียดนะไม่เครียดนะไม่เครียดไม่เครียดลูกไม่เครียดโอ้ไม่เครียดไม่เครียด ไม่เครียดนะไม่เครียดนะพี่ฝนไม่เครียดลูกไม่เครียดอยู่บ้านแล้วลูก ไม่เครียดลูกไม่เครียด จมูกแดงหมดเลยมันคือเราก็เข้าใจนะคะมันตัดยากเพราะขนมันจะดิ้นไงคะ มันก็อาจจะมีอะไรบ้างเลือดออกบ้างเราก็ว่าเขาไม่ได้เพราะว่าขนทำอะไรให้ค่อนข้างยากมากเขาไม่ค่อยให้ใครจับตัวเขา เงียบ ลูก เครียดเครียดเครียดหายเครียดแล้วลูกหายเครียดแล้วอยู่บ้านเราแล้วไม่เครียดแล้วอยู่บ้านเราแล้วลูก ไม่เครียดแล้วนะอยู่บ้านเราแล้วนะอยู่บ้านเราแล้วลูกอยู่บ้านแล้วลูกโอ้เหมือนตาเหมือนจะร้องไห้เลยอ่ะ ไม่เครียดลูกตาแดงอยู่นี่ โอ้เดี๋ยวแม่ต้องซื้อยามาหยอดตาให้ด้วยเห็นตาแดงตั้งแต่เนี่ยละเนี่ยตาแดงแม่ซื้อไปซื้อยาหยอดตาให้นะแม่รีบไปถูบ้านอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวแม่จะรีบไปซื้อของให้ นอนลูกนอน